หลายคนมีคำถามนะครับว่าเลี้ยงกุ้งก้ามแดงในกระชังได้ไหมดีไหมคำตอบคือเลี้ยงได้ครับ แต่สำหรับผมไม่ดีฮะ นี่ครับไอ้หลักที่ปักๆที่คุณเห็นในวิดีโอเนี่ยก็คือหลักเก่าที่เห็นไหมกระชังยังพาดอยู่บนสะพานเลย ถอดออกครับ เลี้ยงได้ครับเลี้ยงกุ้งก้ามแดงในกระชังได้แต่ไม่ดี ที่บอกว่าไม่ดีครับหนึ่งคือ กุ้งมันปีนออกครับ มันปีนออกจากกระชังปัจจุบันเนี้ย กุ้งในกระชังที่เคยเลี้ยงไว้ มันออกไปอยู่ข้างนอกหมดแล้วอ่ะหนึ่งคือมันปีนออกนะครับสองมันใส่ได้จำนวนน้อยครับ กระชังที่คุณเห็นเนี่ย2คูณ3เมตร2คูณ3เมตร ก็ใส่ได้ประมาณ 60 ตัว100ตัว มันไม่ work อะฮะบ่อขนาดเนี้ยถ้าปล่อยทั้งบ่อเลยปล่อยได้ 5,000 ตัว แต่ถ้าปล่อยในกระชังปล่อยได้แค่กระชังละ 60 ตัวนะฮะเลี้ยงได้น้อยครับ แล้วก็มันกินกันครับ มัน เขาเรียกว่าพื้นกระชังอะ มันชอบทำให้กุ้งรวมก้อนพอกุ้งรวมก้อนกุ้งเจอกัน กุ้งเจอกันก็กัดกันกินกันนะครับ confirm ว่าเลี้ยงในกระชังได้แต่ไม่ดีครับ